สวัสดีครับ กลับมาพบกับค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์กันอีกรอบครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ ที่ สิบสอง เดือน สี่ ปี หกสาม ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็สิได้มารีวิวสินค้าก่อนจัดส่งครับผม นี่ก็เป็นโปรชุดดักนกกวัก หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทที่ลูกค้าได้สั่งเข้ามากอะ ทั้งเบิดกับมีอยู่เก้าชุดครับผมที่สั่งเข้ามาเก้าชุด ตอนนี้ทางค่ายเซียนคลื่นกำลังแพ็คพร้อมที่สิจัดส่งในวันอาทิตย์ เอ้ยในวันจันทร์ครับผม นี่ก็คือกำลังแพ็คครับผมแพ็คได้หากล่อง ก็ถือโอกาส มารีวิวให้พี่ให้น้องได้ทราบกันครับผม นี่ฮะ ส่วนโป้ชุดดักนกกวักอะยังมีหลายชุดครับผมนี่ฮะเป็นสินค้าใหม่ๆนี่ก็ นี่ฮะ เป็นสินค้าที่ ตัวแทนจำหน่ายเพิ่นได้สั่งเข้ามากอะหลายครับผมแต่ตอนนี้ ทางค่ายเซียนคลื่นมุสลิมก็ได้มารีวิวโปรชุดดักนกกวักนกอีลุ่ม ให้ได้ทราบกันก็คือเก่าแล้วครับผมก็เป็นรีวิวแบบ เดิมๆแต่เพื่อความชัดเจนทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็ได้นำมารีวิว ให้พี่ให้น้องได้ชมกัน เรื่อยๆครับผมตามวันที่ครับ นี่ฮะ บ่ว่าสิเป็น นี่ฮะ โปรคืนลักสามสิบห้าลักครับผม ตัวนี้เป็นชุดสามสิบห้าลักคืนเดียว พร้อมด้วยคืนผีเสื้อสิบห้าลักสามสิบบวง นี่ฮะ ตัวนี้ก็เป็นสินค้าที่สิจัดส่งให้ ลูกค้าสุรินทร์นำกันครับผมพี่น้องทางสุรินทร์นำกันเพิ่นได้ โทรเข้ามากะ นี่แหละครับสามสิบห้าลักหนึ่งชุดคืนผีเสื้อหนึ่งชุด ที่ผมสิกำลังแพ็คส่ง ตอนนี้สามสิบห้าลักก็เหลืออยู่หนึ่งชุดครับผม นี่ฮะสามสิบเอ็ดลักสองชุดพร้อมด้วยคืนผีเสื้ออีกสองชุด นี่ก็เป็นรายละเอียดใหม่ๆครับผมที่ทางค่ายเซียนคลื่นนำมารีวิวให้พี่ให้น้อง ได้ทราบกันครับผมสำหรับท่านที่สิสั่งก็สินค้าก็มีพร้อมจัดส่งครับผม อ่ะเดี๋ยวมาชมรายละเอียดสินค้าชุดดักนกกวักก่อนจัดส่งครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นชุด หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับผม นี่ฮะ รายละเอียดสินค้าครับ นี่ก็คือเป็นชุดพร้อมต่อเลยครับผมนี่ฮะ แกะออกจากกล่องกับพร้อม ดักพร้อมต่อได้เลยครับนี่ฮะ เป็น รายละเอียดสั้นๆที่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ได้ นำมารีวิวให้พี่ให้น้องได้ทราบกันครับผมสำหรับท่านที่สั่งเขามา ทางค่ายเซียนคลื่นก็สิจัดส่งวันจันทร์ ก็สิประมาณ วันพุธพฤหัสแหละครับผมสินค้าสิ พร้อมที่ที่ นำส่งถึงหน้าบ้านท่านครับผม หรือบางท่านก็ส่งไวกว่าก็ ประมาณสองมื้อ อ่าก็จะได้ก็รอรับไปเลยครับผมนี่ก็เป็นสินค้าที่ทางค่ายเสียงคืนเมืองสุรินทร์ได้มารีวิวให้พี่ให้น้องได้ชมกัน ก่อนจัดส่งครับขอ ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ